มานั่งเขียนจ้อยเป๋นถ้อยอักษร เป๋นค่าวคำกลอนวอน สาวตอบทอง อยากมีกู้หมายเคียงก๋ายเกี่ยวข้อง เป๋นเมียเคียของฮ่วมฮัก เป๋นหนานมาเมิน ใผบ่เอิ้นตัก จะมาสมัครเป๋นแฟน เปลี่ยวใจ๋ไร้จู้เคียงคู่เกี่ยวแขน กอดหมอนข้างแตนแก่นแต๊ตั๋วข้า กระวายกระวนเหมือนคนเป๋นบ้า หนาวในอุราเจ้นล้ำ อยู่ตั๋วคนเดียวมันเปลี่ยวใจ๋จ้ำ ใผหนอมากำเอ็นดู หนานแม็กเขินค้าง อ้างว้างอดสู้ น้ำต๋าไหลโพลฝากค่าวกาวทอง แม่ฮ้างนางสาวไผหนาวเศร้าสร้อย ใค่มีกู้ห้อยเคียงคิง อยากมีกู้เหมาะ ออเซาะนุ่งนิ่ง มาแนบแอบอิง เจยจมหูอำค้าง ตอบถ้อยสารก่อน คำวอนแป้งอ้าง จักหมายเอานางฮ่วมซ้อน บ่คิดเปลี่ยนใจ๋ หื้อได้เดือดฮ้อน ยามกิ๋นจะป้อน ดูแลบ่หื้อหินไห้ ขบไตเป๋นแผล ตึงบ่วอแวนอกใจ๋จากเจ้า จะปรนนิบัติพัดวีอยู่เฝ้า ติดเป๋นดังเงาปกคุ้ม งานก๋านสะปะบ่ละหื้อสุม น้องเป๋นคนอุ้มอ้ายหุ้มแป๋งปาง ความชั่วบ่มีความดีเต็มคัน จาวบ้านยืนยันแต่ไส้ เขียนมาก็ยาว เป๋นค่าวฝากไว้ เพราะอยากใค่ได้เมียงาม สาวใดใค่ชิด ติดต่อสอบถาม คนหล่อนั้นนาม ไอ้หนานแม็กเน่อเจ้า หนานแม็กคนงามเมินเน่อเจ้า